สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ พบกับ INTERFacegame TH อีกแล้ว ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวดันมอแกนนะครับ ซึ่งหลายๆคนได้ทำรีวิวออกมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าผมขอทำรีวิวเซตอย่างง่ายแล้วกันครับ ตอนเที่ยงที่ผ่านมาเพิ่งมีการแจก เต่านะครับ เต่าภารกิจ เต่าผู้เฒ่านะครับ ทั้ง 5 ตัวแล้วก็ ตัว เพนกวินลุงนะครับ แล้วก็หอยสีลุง ไปนะครับ ปูเสฉวนนะครับ ก็ แล้วแต่คนนะครับว่าจะเอาไปอัพอะไร เซตในวันนี้นะครับก็จะมีอารองครับคูโรมอแกน โซโล แล้วก็อุซบคอนนะครับ ซึ่ง ตัวพวกนี้ผมคิดว่าผู้เล่นทั่วไปน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น ตัวละครที่หาได้ตามดันเลยครับ ยกเว้นอุซบคอนที่ส่วนใหญ่จะอัพผิดกันมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> หากันต่อไปนะครับ เพราะผมก็เคยอัพผิดมาแล้วครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ดันมอแกนนะครับ เพื่อนเป็นอารองเหมือนกันนะครับ เซตนี้ง่ายสุดแล้วนะครับที่จะหาได้ ให้เล่นเก็บ turn นะครับ เพราะตัวละครของ dungeon นี้จะน้อยมาก อีกอย่างหนึ่ง dungeon นี้ครับ จะ drop ชอปเปอร์นะครับ เป็นใบ skill ชอปเปอร์ เกือบทุกร่างทุกร่างครับ ทุกร่างของร่าง2ซึ่งผมก็ตันไปประมาณ2ร่างแล้วครับตอนนี้ เพราะผมเล่นแต่ดันมอร์แกนเลย ปล่อยนะครับ เก็บ turn มันมีแค่7ด่านนะครับ แล้วก็ตัวละครมันน้อย บางครั้งผมว่า ถ้าคน skill อุซบคอนไม่ตันเนี่ย ก็เล่นลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเก็บ turn ได้ยาก ก็ให้ดองกับเต่าก็ได้ครับ ผมก็เพิ่งได้ลาบูนมานะครับ เดี๋ยวก็จะรีวิวเซต สายเก่า ที่พยายามจะรีวิวมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รีวิวสักครั้งนึงเลยนะครับ สายเก่าเนี่ย เฮเมโปเนี่ยจะเลือดน้อยมากครับ คือทำมาให้สมกับ หนังนะครับ ก็คือไม่มีความเก่งกาจอะไรเลย เอาตัวอะไรตีก็ตายครับ เพนกวินหรือว่าปูเสฉวนตีก็ตายนะครับ เก็บ turn กับตัวพวกนี้ก็ได้นะครับ มันตีเบา เนี่ยครับ ไม่ลดเลยนะครับ คือดีกว่าไปให้มอแกนตีทีละ 4-5 พันนะครับ เก็บ turn กับพวกนี้แล้วก็เราก็กินไก่ไปมันยังดีกว่า ที่เราไปปล่อยเขาตีใน ช่วงสุดท้ายนะครับ ครับมาถึงเราก็ เปิด skill เลย ไม่รอช้านะครับ ก็ตีตาม turn เลยครับ นี่คือ turn แรกนะครับ <laughs> นี่คือ turn แรก คือเราโอเคแล้วครับ ถ้าเรามาแบบนี้ แล้วตัวละครพวกนี้ก็เป็นอย่างง่าย ถ้าคุณมีมีฮอก คุณเปลี่ยนเป็นมีฮอก ก็จะเร็วขึ้น ถ้าคุณมีสายสีน้ำเงินล้วน คุณก็จะสามารถทำ one turn kill ได้เลยครับ คือมอร์แกนเนี่ยครับ ไม่ยากครับ แต่ว่า ถ้าคุณไม่มีอุซบเนี่ย ผมว่ามันก็ อาจจะเสี่ยงหน่อย เพราะว่า คุณไม่สามารถยื้อ turn เขาได้เลย เขาจะตีคุณ turn ต่อ turn แล้วคุณก็จะตายไวครับ โซโลเนี่ยเปลี่ยนเป็น ตัวทาชิงิก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสายสีน้ำเงินที่ผมเอามาเนี่ย เพราะว่าผม อยากให้คนที่ มีทุกคนนะครับ เซตที่มีทุกคน ก็จบแล้วนะครับ เป็น <laughs> เซตที่ง่ายมากครับ ที่เราจะ ฆ่ามอร์แกนครับ ก็ได้ทั้ง skill ได้ทั้ง เต่านะครับ skill เนี่ยมีคนถามนะครับว่า ตียังไง จะเพิ่ม skill ได้ยังไง สำหรับผมแล้วนะครับ ผมจะ ใช้แบบนี้ครับ การตี skill เนี่ยผมจะใช้แค่2นะครับ เพราะผมเคยใช้5แล้วมัน ติดสูงสุดมันก็ติดแค่2 ไม่ว่าผมจะตี ผมตีมา 70-80 ใบครับ ผมตีทีละ5 มันก็ติดแค่2ครับ ผมเลยคิดอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าเราใส่2เข้าไปแล้วมันดันติด2 ถือว่ามันสุดๆของเกมนี้แล้วครับ ไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ มันติดยากครับ skill อย่าไปซีเรียสกับ skill ครับ เพราะว่าตอนนี้ของผมก็ ตันไปหลายตัวแล้วครับ ผมจะตีตัวที่สำคัญแล้วกันว่า ตัวไหนที่ เหมือนเนี่ยครับ skill เขา max แล้วก็ตีไม่ได้แล้ว ตัวฮอนตัวนี้ก็ skill max แล้วนะครับทำให้ตาย max เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ ของผมของ ชอปเปอร์นะครับ ส่วนตอนนี้ผมเร่ง ให้เฮลเมโปอยู่นะครับ เพราะว่าผม จะนำไปใช้กับ อารูบิด้านะครับ แล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับ ที่จะมา ตอนนี้ผมก็ เน้นไม่สโมเกอร์นะครับ เพราะผมอยากได้ร่าง รถแล้ว เป็นตัวที่ damage สูงนะครับสโมเกอร์นี่ขนาดร่างที่2นะครับ ก็900แล้วผมว่าเป็นตัวสายเขียวที่น่าเล่น ครับ นี่นะครับลาบูนผมหา 40-50 รอบได้ครับเมื่อวานผมแบบโอ้โหตั้งใจจะเอามันให้ได้ครับ ก็ได้มานะครับ <laughs> ยังสมปรารถนานะครับ ก็ดีใจ ก็เดี๋ยวจะมาอัพ สายอื่นๆอีกนะครับ ว่า ตอนนี้มีคน request เข้ามาเป็นสายดาบนะครับ ผมก็ขออัพเป็น อารองไปก่อนละกัน เพราะว่า สายดาบอื่นๆคงง่ายกว่านี้ครับ การเล่นคงจะง่ายขึ้น ครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยว จะทำคลิปอื่นต่ออีก ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ